สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 มื้อนี้ท่านผู้ชม แม่หมูจะพามาหาบ่าวเฒ่านะคะ จะพามาฟังนำกัน วันออกบ่าวเฒ่าเพิ่นจะเน้นจะย้ำตัวใดนะคะ เพิ่นจะฝันดีบ่นะคะผู้ชม
ลมแฮงเนาะมื้อนี้เนาะ
คุณนะ ลมแฮงอยู่ คือจังจะหนาวจะร้อนเนาะ
เจ๊ลอตเตอรี่มาแล้วบ่
มาแล้ว ออกไปแล้ว เพิ่นว่าจังโทรเอิ้นเพิ่นว่าซั่น เพิ่นว่า
พาไป
ค่ะ
บ้านเจ๊ลอตเตอรี่แล้วพี่น้องเนาะ มาส่องเบิ่งเจ๊เพิ่น
อ๋อ ว่าอยู่คือเสียงเปิดประตูคอกแคกคอกแคกก็เลยฟ้าวมานี่
จากนครพนมเพิ่นย้ำมา จ้ะ ยัง เอาฝันดีฝันย้ำอยู่พี่น้อง
ท่านผู้ชม ไปฟังนำกัน เป็นแนวทางเด้อค่ะผู้ชม เผื่อมักเผื่อชอบนำกัน เอฟซีก็ถามกันเข้ามาหลายเนาะค่ะว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นเน้นเพิ่นย้ำตัวใดนะคะ มาฟังนำกันเลยนะคะ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดียามเช้าพี่น้อง นักมื้อนี้มื้อเฮงมื้อโชคมื้อหมาน
ค่ะ
นะครับ ช่วงบ่ายๆ เดี๋ยวจังไปลุ้นรางวัลนำกันนะครับ อยู่บ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะครับ ย่างออกไปส่องเบิ่งเจ๊ว่าเพิ่นมาไปนะครับท่านผู้ชม
เพิ่นมาแล้ว แล้วเพิ่นก็กลับออกไปใหม่ เพิ่นว่าจังโทรเอิ้นเพิ่น เพิ่นว่า
จะพาไปถามจากนครพนมนะครับ
ค่ะ
เพิ่นเน้นเพิ่นย้ำมาตัวไหนนะครับ
ค่ะ
มื้อนี้ลมแฮงไงพี่น้อง ลมมีแต่ลมมื้อซื่อดอก
คือจังจะหนาวจะร้อนไปจังซั่น
แต่ว่าเพิ่นแดดนะครับ แดด
ค่ะ
เอานะครับ จะย้ำเด้อพี่น้องเด้อ จะย้ำให้ท่านผู้ชมนะครับ จะย้ำให้เอฟซีนะครับ ก็จะย้ำความฝันบ่าวเฒ่านำ ย้ำความฝันพี่สาวบ่าวเฒ่านำนะครับ โอ้ ท่านผู้ชม ฝันย้ำฝันดีอยู่ดิ
ฝันว่าจังใดล่ะ
ตั้งแต่ลงให้ <laughs> เอฟซีที่ว่าฝันว่างูใหญ่ออกไข่ในบ้านนะ
ค่ะ
บ้านนี้ก็เอฟซีก็ โอ้ โทรมาหลายพี่น้องนะครับ เพิ่นว่าความฝันบ่าวเฒ่าน่ะ ที่บ่าวเฒ่าลงให้อะ ที่ฝันว่างูใหญ่ออกไข่ในบ้าน แล้วผู้เฒ่านี่ ที่เพิ่นว่าเป็นเจ้าของบ้านนี่นะ เพิ่นอุ้มไข่งูนี่สามหน่วย เพิ่นว่าบ่าวเฒ่านะ อีกชุดหนึ่งน่ะ 903 เด้อ เพิ่นว่าลงนำแน่ เพิ่นว่าลงให้เอฟซีแน่
ค่ะ
นะ แล้วก็เอฟซีก็ โอ้ หลายพี่น้อง เพิ่นว่า 903 นำเด้อ แต่ว่า 9093 นี่บ่าวเฒ่าลงให้แล้วล่ะพี่น้อง
จ้ะ
นะครับ แต่ว่าชุดสามตัวก็จะมีลงเพิ่มให้นะครับ 903 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากฝันพี่น้อง ก็มาฝันดีอยู่เด้ ฝันหลังจากมื้อสองมื้อมาฝันเห็นผู้เฒ่าอุ้มไข่ไหม จะว่ามัน 90 อีกบ่นะครับ แต่ว่าสองมื้อที่ผ่านมาท่านผู้ชม ได้คุยกับพี่สาว พี่สาวโทรมา เพิ่นว่ากลับไปบ้านที่บ่าวเฒ่าไปส่งเพิ่นอยู่เจริญศิลป์นะ
ค่ะ
เพิ่นว่าโอ้ฝันดีเพิ่นว่า ฝันดี
ฝันว่าจังไดล่ะ
ฝันเพิ่นว่าคือบ้านบ่าวเฒ่ากับบ้านพี่สาวนี่แหละ บ้านยายจอยนี่เพิ่นว่าเป็นคืองานบุญเพิ่นว่าโอ้เป็นคืองานบุญงาน เป็นงานบุญคนหลายเพิ่นว่าเสียงคนแตกจนจนแตกแซวแซวเพิ่นว่า มาในงานเป็นงานบุญเพิ่นว่างานบุญ คนมาเต็มเพิ่นว่า เพิ่นเลยว่าเอ้าบ่แม่น เลขบ่าวเฒ่าหรือเลขฝันเพิ่นจะเข้าบ่เพิ่นว่า นะครับบ้านพี่สาวในบ้านเลขที่236เด้อพี่น้องเด้อ
อืม ค่ะ
บ้านเลขที่พี่สาวบ่าวเฒ่าน่ะ236บ้านบ่าวเฒ่าน่ะ48/4บ้านพี่สาว236/4
236
หา FC ถามเพราะว่าพี่สาวยายอ้วนเพิ่นว่าบ้านยายจอยนี่กับบ้านบ่าวเฒ่านี่เป็นบุญนะเป็นบุญ
เป็นบุญนำกัน
สองบ้านนี่เป็นบุญสองเฮียนนี่ติดกันนี่
อืม
เป็นบุญคนแตกจนจนเพิ่นว่า
ห่วยมื้อแลงมันจะมีโชคบ่เนาะบัดนี้
บาทนี้ บ่าวเฒ่าได้ว่าบาทนี้เอ้า มื้อคืนพี่น้อง จังใดหลุดมาฝันว่าบ่าวบ้านบ่าวเฒ่านี่เป็นงาน
อืม
คนมาเต็มคือกันพี่น้อง แต่เอาคนเพิ่นเอาสิ่งเอาของมาให้ แล้วก็มากินข้าวกินน้ำพี่น้องกินข้าวกินน้ำแตกจนๆกันอยู่ในบ้าน
อื
หลักสิ่งของเขาจะเอามาให้เต็มบ้าน
ม
เอาสิ่งเอาของมาให้แต่ว่าฝันที่เป็นงานบุญ จะมาเอามาคือกันแต่
ว่าแม่นเลขเข้าแล้วบ่
จะว่าบ่แม่นเลขเข้าหรอบ่พี่น้อง
เนาะ
นะครับ พี่สาวก็วางสันว่ามันเลขบ่าวเฒ่าเข้าบ่หรือเลขพี่สาวเข้าบ่
ค่ะ
หรือบ่าวเฒ่าจะได้โชคบ่ว่าสันเพิ่นว่า
อืม
หรือจังไหน
โอ้เนาะ
นะพี่น้องนะอันนี้ความฝัน
ค่ะ
นะครับแนวทางความฝัน นะครับตั้งแต่อยู่บ้านแล้วนี่ก็งวดฝันแม่นฝันคิว
เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะ
ก็ดูพี่น้อง นะครับงวดบ่คิวก็มีนะครับท่านผู้ชมพอ
อืม
FC ก็รอ นะครับจะมาเมื่อคืนมาฝันตรงกับพี่สาวพี่น้องฝันว่าเป็นงานบุญงาน อู้งานบุญคนแตกจนๆต่อคนมาเนี่ยมันเอาสิ่งเอาของมาให้นำ คนเอาสิ่งเอาของมาให้เต็มบ้าน
โอ้บ่แม่นเลขเข้าแล้วบ่เนาะ
อู้จังมาหรือจังนึงพี่สาวคุยกับพี่สาวอยู่ที่เพิ่นว่าฝันเห็นเฮียนบ่าวเฒ่ากับเฮียนที่จอยเป็นงานบุญบ่แม่นบ่าวเฒ่าจะได้โชคบ่เพิ่นว่า บ่แม่นจะได้โชคไงบอกว่าซั่นเพิ่นว่า
เนาะ
หรือจังไหนนะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าเป็นงานบุญจะมาฝันตรงกันกับพี่สาว โอ้ เนาะหรือจังไหนพี่น้อง
บ่แม่นเลขเข้าแล้วบ่
จะได้โชคบ่หรือจังไหนนะครับ
เฮ้ยเนาะคือสิได้โชคใหญ่บ่
แต่ว่าบ่าวเฒ่ามีเพิ่มเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
มื้อนี้มีเพิ่มให้อีกชุดหนึ่ง903เพราะ FC เพิ่นก็โทรมาบอกหลายเพิ่นว่าลงน้ำแน่บ่าวเฒ่าเพิ่นว่า
ค่ะ เบิ่งนำกันค่ะผู้ชม
เอานี่
นี่
เลขความฝันกับเลขธูปนี่บ่าวเฒ่ามีเพิ่ม903เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เพิ่มให้วันนี้นะครับเพราะว่าที่ลงให้ต้องงวด750กับ953 93กับ90นี่บ่าวเฒ่าลงให้แล้วตั้งแต่ฝันตั้งแต่ตองงวดพุ่นละกับตัวเน้นพร้อมพี่น้องเพราะว่าผู้เฒ่าอุ้มไข่ นับแล้วก็หลังจากนั้นก็มาฝันย้ำอีกไหมก็เลยคิดว่าโอ้บอลเพิ่นเน้นแล้วบ่90นี่
ค่ะ
นะครับแต่ว่าที่ลงให้ก็คือ750 953 มื้อนี้ได้พี่น้องเด้อลงให้ชุดนี้คือลงให้วันนี้ลงให้เพิ่มคือเช้านี้พี่น้อง
903
903 เพราะว่า
ค่ะ
FC เพิ่นย้ำมาหลายแต่ว่าบ่าวเฒ่าบ่เน้นบ่าวเฒ่าเน้น90บ่าวเฒ่าก็ตัดให้นำอยู่03นี่
เน้น90
ตัวมักคักๆคือ50 53 93 90ไอ้ตัวที่บ่าวเฒ่ามัก
สี่คู่นี้
4คู่
ค่ะ
บ้านเลขที่48
70 75 95เป็นตัวรองนะคะผู้ชมกับ
กับ 03 นำ
03ค่ะ
บ้านเลขที่พี่สาวยายจอย236เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะบ้านเลขที่บ่าวเฒ่า48นะคะ
นะครับ 48 บ่าวเฒ่าก็อายุ47ย่าง48 นะครับ
ค่ะ เลขธูปนะคะ510บ่าวเฒ่าเพิ่นกันให้นำ1เป็น7แม่นบ่บ่าวเฒ่า
แม่น
ค่ะก็เลยเพิ่นเลยตีให้510 570นะคะชุด3 2ตัวก็มี51 50 10ตัวกัน57กับ70นะคะผู้ชมก็ตรงกันกับเลขความฝันนะคะ57 75ก็ตรงกัน70ก็ตรงกันนะคะ
50 ก็ตรงกัน
แล้วก็ 50ก็ตรงกันอยู่3คู่นะคะผู้ชมเอาเพื่อมักเพื่อชอบน้ำบ่าวเฒ่านะคะผู้ชม
อันนี้บ่าวเฒ่า
บ่าวเฒ่าเพิ่นก็ได้บอกแล้วนะคะว่าเพิ่นเน้นตัวใดนะคะ
ย้ำความฝันพี่สาวให้นำ
อันนี้ความฝันของพี่สาวบ่าวเฒ่านะคะผู้ชม
ความฝัน
แคปหน้าจอเพื่อมักน้ำเพิ่น
หาเลขเพิ่นเข้าพี่น้องเพราะว่าเพิ่นฝันดี
ค่ะ
นะครับเพิ่นฝันว่าได้ไปเฮ็ดบุญน้ำปู่ธุดงค์บ่พี่น้องเพิ่นว่าไปเห็นในขันน้ำมนต์971เพิ่นว่าถ้าบ่ชัดให้แม่เบิ่งอยู่พี่เพิ่นเลยเขียนใส่ดินให้590แต่ว่าพี่สาวมัก590พี่น้อง59
ค่ะ
50 90ตัวเพิ่นมัก97 91 71นี่บ่าวเฒ่าตัดให้เป็นตัวร่องก็เลยกันนะพี่สาวฝัน9มักเป็น6ก็เลยกัน60 61 56ให้นะพาผู้ใดมักตัวกันนี่พี่น้องเด้อตัวกันก็งามเด้60 61บ่าวเฒ่าก็มักอยู่
ค่ะ
นะครับแคปหน้าจอในความฝันพี่สาว
ค่ะก็ตรงกันกับของบ่าวเฒ่านะคะตรงกันที่50 90นะคะ
อันนี้เอาบ่าวเฒ่าย้ำชุดล่างบ่าวเฒ่าให้น้ำพี่น้องนะครับอันนี้เป็นชุดล่าง
59 อันนี้ชุดล่าง ค่ะ
นะครับชุดล่างอันนี้เป็นสูตรพี่น้องนะครับผมหา FC มักเด้อพี่น้องเด้อลงให้ย้ำให้น้ำนะครับหาผู้ใดมักสูตรชุดล่างของบ่าวเฒ่านับเลขติดนี่เป็นสูตรของพ่อเซียนทองพี่น้องนับสูตรของพ่อเซียนทอง6 7 8 9นี้เลขติดล่างเพิ่นเดินดีต้องมีมานับ6 7 8 9ต้องมีให้เห็นต้องติดนี่นับก็ได้จับใส่0กับ4นับเน้นหลักศูนย์
ค่ะ หลักศูนย์ก็มี06 07 08 09หลักสี่ก็จะมี46 47 48 49นะคะ
เน้นหลักศูนย์พี่น้องถ้าหลักสี่ก็เน้น46กับ
ค่ะ
49นะครับนี่แหละครับท่านผู้ชม
แคปหน้าจอน้ำกันนะคะเพื่อมักเพื่อชอบน้ำบ่าวเฒ่าเป็นแนวทางนะคะผู้ชม
เอานี่ครับหน้าจอความฝัน ความฝันพี่สาวกับความฝันบ่าวเฒ่าพี่น้อง
เอานี่ค่ะผู้ชมแคปหน้าจอเลยนะคะ
นี่
ความฝันของบ่าวเฒ่านะคะ3ตัว750 953 903นะคะ ชุด2ตัวจะมี50 70 53 75 95 93 90แล้วก็03บ้านเลขที่48นะคะหลักของพี่สาวบ่าวเฒ่า971 590 59 50 90 97 91 71ตัวกัน60 61แล้วก็56นะคะผู้ชมแคปหน้าจอตามนี้นะคะ แนวทางความฝันของพี่สาวบ่าวเฒ่าแล้วก็ของบ่าวเฒ่า นะคะ
บ่าวเฒ่าเน้นก็คือ50 53 93แล้วก็90พี่น้อง
ค่ะ
แล้วก็เน้น583นะ
อืมค่ะ
ชุดของปู่ศรีสะเกษพี่น้อง
ค่ะ
ที่เน้นคักๆก็ได้นะครับหาได้โชคนำปู่พี่น้องหาเป็นจังบุญหาได้ ซอยปูนะครับท่านผู้ชม นะครับหาได้ร่วมสร้างน้ำปูพี่น้องนะครับชุดเน้นก็คือ583ของปูแหละแต่ชุดฝันบ่าวเฒ่ากะ50
จ้ะ
53 93 90อันนี้ ชุดมัก
ค่ะเอาท่านผู้ชม
นะครับลงให้เพิ่มก็คือ903ด้วยท่านผู้ชมเด้อ
ค่ะ
นะครับ
บ่าวเฒ่าเพิ่นก็ได้บอกแล้วนะคะท่านผู้ชมว่าเพิ่นมักตัวใดเพิ่นเน้นตัวใดนะคะเพื่อได้โชคนำกัน
เพราะว่า ฝันดีไหมฝันตรงกันกับพี่สาวไหมพี่น้อง
โอ้ยฝันดีติ ค่ะ
นะฝันตรงกับพี่สาวจะว่าเอ้าคือว่าฝันบ้านเป็นงานบุญคือกันแท้แต่ว่าพี่สาวเพิ่น
เอา
โทรมาบอกแต่2 มื้อแล้วล่ะเพิ่นว่าโอ้กลับไปบ้านคือฝันคักเพิ่นว่าฝันว่าบ้านบ่าวเฒ่ากับบ้านพี่สาวยายจอยนี่ ติดกันนี่เป็นงานบุญใหญ่เพิ่นว่าคนมาเต็มมากินข้าวกินน้ำเสียงโห่เสียงแซวเพิ่นว่าเป็นงานบุญเด้
อืม ค่ะ
เพิ่นว่าหรือบ่าวเฒ่าจะได้โชคบ่ หรือเลขความฝันบ่าวเฒ่าหรือพี่สาวเขาหรือบ่เพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ จังใดก็ขอบคุณบ่าวเฒ่าเนาะค่ะที่เอามาเล่าสู่ฟังให้โชคให้มานำกันเนาะบ่าวเฒ่าเนาะ
ให้โชคให้มาได้
ค่ะ
FC เด้อนะครับ
ค่ะ
สุขุสุคนนะครับผม